อ่าเอามาอีกเพลงดิ
แป๊บหนึ่ง9 ชั่วโมง
เหนื่อยพักก่อน
อ่าโอเค
เฮ้ยพวกมึงคือมึงรู้ใช่ไหมว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเราได้เจอกันอ่ะ
รู้สิว่าคนไม่รู้โง่และไอ้ควาย
เออ เราก็รู้แต่ว่า มึงลองคิดดิ คือพวกเราอ่ะจะไม่ได้มาเรียนที่นี่ไม่ได้มาเจอกันทุกเช้าไม่ได้มา คุยเล่น ด่าแกล้งหรือแม้กระทั่งล้อชื่อพ่อแม่กัน เราจะไม่ได้มาเรียนกันที่นี่อีกแล้วนะเว้ยไม่ได้มาทำงานกลุ่มไม่ได้โดนอาจารย์มาเซอร์ มาบ่นมาด่า เราจะไม่ได้มาติวหนังสือด้วยกัน เราขนาดเนี่ยสอบด้วยขนาดเราสอบด้วยกันเรายังตกด้วยกันเลย เราจะไปเรียนที่อื่นที่ใหม่ พวกเราสักคนในที่เนี้ยอาจจะได้เจอกันแต่ว่ามันก็จะมีคนที่มันไม่ได้โชคดีขนาดนั้นอ่ะ แล้วพอไปทำงานนะ เราก็ต้องทำงานอย่างนั้นซ้ำทุกวันทุกวัน มันไม่คิดหรอกว่ามันน่าเบื่อแค่ไหนอะ แล้ว คือนี่อาจจะเป็นความทรงจำที่มันดีที่สุดของพวกเราเลยก็ได้นะเว้ย
เออ ก็จริงที่มันพูดนะยังกับหนังรียูเนียนเลยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เรายังมีเฟซมีไลน์กันอยู่นี่เรายังคุยกันได้เลย
แกดูปีด้วย ปีอะไร ปีอะไรวะ นี่แกไม่เห็นกล้องในมือคณะหรอ มันเก่ามากเลยนะเลย
เอาก็บทไม่เห็นเขียนไว้นี่
อ้าวงั้นก็กลับไปดูใหม่ดิ นั่นไงว่าแล้วไอ้คนตัดลืมอีกแล้ว
ใครก็ได้ตบมันทีดิ
เอ้ยเออแป๊บนึงเดี๋ยวเราแก้ให้
โอเคแก้ละไปเล่นต่อได้
เออแต่เราก็ยังมีไอ้โทรศัพท์อยู่เราก็ยังคุยกันได้อยู่
เออว่ะมึงเอาไงต่อวะไอ้แซค
เออเอออันนี้เรายอม
เออไหนๆเราก็มีกล้องแล้วมาเรามาถ่ายรูปรวมกันไหม
เออ ก็ดี จะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำ เออคณะ ขอหนึ่งรูปนะ
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. And when it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't Never be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home.
อืม แล้วตัดออกใช่ไหม ดูดี และ
โอเคพอพอพอ โอเคครับ
บอกให้เปลี่ยนท่าก็บอกนะจะได้เปลี่ยนท่า
อืม
ลายมือจดใส่บุ๋มเลย
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
กูเปลี่ยนกูกำลังจะบอกอะไรเดี๋ยวกูเปลี่ยนเองก็ได้ มันต้องอยู่บนนี้ป่ะ
เออ
กูขอโทษ ถ่ายใหม่ก็ได้
โนโนไม่เอา ปิ๊กอย่าบินปิ๊กอย่าบิน
ปิ๊กอย่าหาย
เออว่ะวันนี้มี
ไม่ไม่ปิ๊กไม่
ไม่ไป เดี๋ยวป้าไปอยู่ป่ะไปป่ะป้าไปป่ะ
ไงเพื่อน
ทำไม
อะไรนะ
ปิ๊กหาย
ปิ๊กไหนอะ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กเรื่องแสงกูอะ ไอ้ปิ๊กเหล็กกูอะ
อยู่ในบ้านเปล่า
นี่มีสองอันอันนึงอะของถือไว้อยู่
ตกให้มีคนเห็นตัว
เดี๋ยวผมมา
แต่ปีไม่นะ
เดี๋ยวมาวันนึง
ไม่แต่ว่ามันไม่หักหรอกน้องเขาตัวบอกถ้าอย่างมึงปีน
ไม่ใช่ขาปิ๊ก
ช่วยวงหาปิ๊กนั่นแหละ ครับ แอม ให้ไปไหนวะ ทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวพ่อกูมารับเลย
ทุ่มสองทุ่มเลยเหรอ
อืม
เลยงานวันเกิดเพื่อนน้องก่อนก้าวไปอยู่
ผ่านขึ้นเรื่องแสงได้
ปิ๊กอยู่ไหนวะกูได้ให้พวกมึงไปยัง
ไม่ไอ้บูมอะติดเงินนะ
เงินเลย
มึงไม่ได้เก็บเองไปแล้วเหรอ
ผมน่าจะตกหรือเปล่า
หอดกางเกงไว้ดิบูม
เงินไอ้เหล็กอะนะ
เออ
ที่มึงเพิ่งซื้อมา
เออ
50 บาทมึง
เออแพงนั่นน่ะ เนี่ยบูมมึงเดินไปแล้วมึงก็มา นี่แถวนี้แถวนี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้กูเดา
เพิ่มทุเรา
ไม่ใช่อยู่ตรงแถวถนนเหรอที่กูให้มึงอะ
ไม่ผมบอกถึงตรงแถวนี้
นี่แหละเหตุผลที่ทำไมกูถึงล้วงกระเป๋าสองครั้งเสมอ
กูปิ๊กไอแฮมกูให้ปิ๊กมึงยัง
เรื่องอยู่ไหนไม่เป็นไร
อ้าว เออ
กูรอตีแล้วเนี่ยกูรอตีแล้วมึงล่วงมาเร็วๆ
ดาดา
กูลืมไม่ใช่กีตาร์กูไม่เป็นไร
กูไม่ได้ขอตูด
ดาวกระจายบูมดาวกระจาย เขาถ่ายหน่อยส่ง
สุดยอดเลยเพื่อน
ดาวกระจายควาย
สุดยอด
โอ้ยง่วงนานกู ใจหายแล้วนะ
อยู่กินข้าว
ใจกระพายแล้วฮะ
ไม่
เก็บไว้ที่ปิ๊กใหม่
ได้ก็ได้
ไอ้อายไอ้อาย
รู้เลยนะจับให้รู้เลยนะ
โอ้ย
ได้ปะ
มาเป็นตัว
บ้านเกิดกับ
ได้แล้วครับ
ได้นะฮะ
อีเหี้ย
ได้แล้วเว้ย
ตัวแรกตัวแรก
ไหนๆมาแล้ว ไปหมูกระทะคุณย่าไหม
อิ่มได้
เออดูนะมันรีบอะ
อย่าลืม
ให้มาทวงอย่างนี้กูก็กลัวนะเนี่ยไอ้ซัดมึงกล้าเดินเข้าไปไหม
ไม่
กูก็ น่ากลัวจังวะ
นี่โคตรหลอนมากเลย
ถ้าไม่มีไฟเนี้ย
บรรยากาศบรรยากาศอย่างนี้ด้วยนะ
กูถึงเรื่องอะไรมาลัดดาแลนด์
ลัดดาแลนด์
เออว่ะ ว่ะ
ลัดดาแลนด์
เออ เออ แล้วดาแลนด์อ่ะ
ไม่พวกกูคุยกันไปแซดเมื่อกี้ว่า
เออ
เออเนี่ยกูเห็นแล้วกูนึกถึงหนังเรื่องอะไร
มึงคิดว่ามึงกล้าเข้าไปไหมกูแบบไม่
แล้วกูถามว่าเนี่ยกูเห็นว่ากูนึกถึงแล้วนึกถึงเรื่องแล้วกูพูดว่าอะไรลัดดาแลนด์ก่อนเลย
คือเมื่อกี้หันไปด้านขวาเนี่ยมันก็เป็นถนนเนี่ยแต่ไม่มีรถอะไรเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็มืด
กูก็กลัว
เออเรามากันเยอะเราจะกลัวอะไร
โอ้โหแล้วบรรยากาศแม่งวิ่งดิ ดีที่สุดในซอยมึงเนี่ย
โอ้ สุดยอด
อ๋อบ้านมึงเปิดไฟสว่าง
บ้านนี้ยาวแล้วโคตรยาวไอ้
เรียกฝั่งซ้ายเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวจริงอันนี้เหมือนมากถ้ามีเทปมันเหมือนกันดำกันนะ
ไม่ยาว
เดี๋ยวนะ แฮมบ้านหลังปะ
แฮมมีคนไหมในนั้น หลังนั้นอะฝั่งริมสุดนั้น
เปิดฝั่งสุด
ต้องหอบต้องหับ
วิ่ง
พูดอะไรแล้ววิ่งหนีมา กูก็วิ่งตามสิตัว แล้วบ้าน
แม่เขาบอก
แฮมแล้วบ้านเนี้ย มี
ไม่เห็นแต่ละคนนะคนยืนอยู่นะ
เฮ้ย มึงจะเฮ้ยทำไม ไปจะดอก